สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ก็ถือว่าเป็นตัวแทนทุกท่านที่มาร่วมส่งสการนะครับทอดผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้คุณพ่อจันทร์แสงพารา กราบขอบพระคุณนะครับ
ถือเอารวดมันอยู่ถือเอาเลย
ครับลำดับต่อไปนะครับกระผมก็จะได้นำเรียนประวัติ ของคุณพ่อจันทร์แสงพารา พอสังเกตนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ทุกๆสิ่งที่มีชีวิตบนโลกผืนใบนี้ ย่อมมีที่สิ้นสุด เปรียบเสมือนเช่น ถนนหนทางที่ว่ายาวไกลแค่ไหน ย่อมมีที่สิ้นสุดที่ปลายทาง ภูเขาที่ว่าสูงกว้างใหญ่แค่ไหน ย่อมมีที่สิ้นสุดที่ปลายเขา ทะเลที่ว่ากว้างลึกกว้างใหญ่แค่ไหน ย่อมมีที่สิ้นสุดที่ก้นทะเล ชีวิตคนเราก็เช่นกัน ย่อมมีที่สิ้นสุดที่อายุขัย ครับกับผมนายสมพงษ์จันทศิลป์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองช้าง หรือสทบ้านด้นเขตที่1หรือประธานสภาเทศบาลตำบลหนองช้าง ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพ ให้เป็นผู้นำเรียนประวัติ และคำไว้อาลัย ของคุณพ่อจันทร์แสงพารา เพื่อเป็นเกียรติและเป็นอนุสรณ์ แก่คุณพ่อจันทร์แสงพาราผู้วายชน ก่อนร่างกายจะถูกเผาไหม้เป็นจุนต่อไป ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านณกิจตกาทานเบื้องหน้าของท่าน และพระคุณเจ้าในขณะนี้นั้น ได้ทอดวางไว้ ด้วยร่างอันปราศจาก ดวงวิญญาณของคุณพ่อจันทร์แสงพารา ผู้ซึ่งได้จากภรรยา บุตรธิดาลูกหลาน ญาติพี่น้อง ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ จึงยังความเศร้าโศกเสียใจอะไรรัก มาให้บุคคลผู้อยู่เบื้องหลัง อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ คุณพ่อจันทร์แสงพารา เกิดเมื่อปีพุทธศักราช พ.ศ. 2472 ที่บ้านนุ่น หมู่ที่ 5 ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด โดยเป็นบุตรของคุณพ่อสิงห์แสงพารา และคุณแม่สร้อยแสงพารา มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันทั้งหมด 6 คนดังนี้คือ 1. คุณแม่อ่อนแสงพาราเสียชีวิตแล้ว 2. คุณพ่อพรแสงพารา เสียชีวิตแล้ว 3. คุณพ่อลีแสงพารา เสียชีวิตแล้ว 4. คุณพ่อสุขหรือว่าคุณพ่อลาแสงพารา เสียชีวิตแล้ว 5. คุณพ่อจันทร์แสงพารา ผู้วายชนเจ้าของประวัติ 6. สุดท้าย คุณแม่ดำแสงพารา เสียชีวิตแล้ว คุณพ่อจันทร์แสงพาราได้สมรสกับคุณแม่สุดตา ดวงพุทธาสุดสกุลเดิม ใช้ชีวิตคู่ จนมีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมด รวม 11 คนดังนี้คือ 1. คุณพ่อรักแสงพารา ปัจจุบันตำแหน่งรองนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลหัวช้าง สมรสกับคุณแม่เทวันแสงพารา ปัจจุบันมีครอบครัวอยู่ที่บ้านด้นหมู่ที่ 15 2. คุณพ่อทองพันธ์แสงพารา อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านนุ่นหมู่ที่ 4 สมรสกับแม่บุญช่วยจุนเตสกุลเดิม ปัจจุบันมีครอบครัวอยู่ที่บ้านนุ่นหมู่ที่ 4 3. แม่บุญถินสิงห์อ้นเสียชีวิตแล้ว 4. แม่หนูพากรมขัน ปัจจุบันมีครอบครัวอยู่ที่บ้านด้น หมู่ที่ 15 5. พ่อวิเชียรแสงพารา สมรสกับแม่ทองพานแสงพารา ปัจจุบันไปมีครอบครัวอยู่ที่ บ้านดงแดงตำบลดงแดง 6. นายพงเวศแสงพารา ปัจจุบันนักการโรงเรียนบ้านโคกมอนตำบลป่าสังอำเภอจตุรพักตรพิมาน สมรสกับนางถนอมแสงหมอช้างสกุลเดิม ปัจจุบันมีครอบครัวอยู่ที่บ้านด้นหมู่ที่ 4 7. นายเริงแสงพารา สมรสกับนางวิจิตรแสงพารา ปัจจุบันไปมีครอบครัวอยู่ที่ บ้านหนองเพียขันตำบลดงแดง 8. นายวิรัตแสงพารา สมรสกับนางทองจันทร์นนชนะสกุลเดิม ปัจจุบันมีครอบครัวอยู่ที่บ้านด้นหมู่ที่ 5 9. นายสมบัติแสงพารา สมรสกับนางหนมโพธิสารสกุลเดิม ปัจจุบันมีครอบครัวอยู่ที่บ้านด้นหมู่ที่ 13 10. นายสมบูรณ์แสงพารา สมรสกับนางสมรสแสงพารา ปัจจุบันมีครอบครัวอยู่ที่บ้านด้น หมู่ที่ 4 11 สุดท้าย นางคำมูลนามนัย ปัจจุบันตำแหน่งสารวัตรกำนันตำบลหัวช้าง สมรสกับนายสุชัยนามนัย ปัจจุบันมีครอบครัวอยู่กับบิดามารดา ครอบครัวหลัก ที่บ้านนุ่นหมู่ที่ 15 คุณพ่อจันแสงพารา ขณะดำรงชีวิตอยู่ ได้ร่วมกับคุณแม่สุตตาแสงพารา ผู้เป็นภรรยา ได้ประกอบสัมมาชีพด้วยการทำนาเป็นหลัก ท่านเป็นบุคคลที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ใช้ชีวิตคู่ อยู่กับคุณแม่สุตตาแสงพารา จนมีบุตรด้วยกันทั้งหมด 11 คน ท่านเป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบครอบครัวสูง เลี้ยงดูลูกๆทุกๆคน จนเติบใหญ่ ส่งเสียให้ได้รับการศึกษา เท่าที่จะส่งเสียได้ จนปัจจุบันนี้ ลูกๆทุกๆคน ต่างก็แยกย้ายไปมีครอบครัว มีลูกมีหลานมากมายกันทุกๆคน คุณพ่อจันแสงพารา เป็นครอบครัววงตระกูล ที่มีเครือญาติกว้างขวาง มีลูกหลานมากมาย มีทายาทมีลูกมีหลานมีเหลนมีโหลนนะครับ ท่านเปรียบเสมือนร่มโพร่มไทร เป็นพ่อตัวอย่างที่ดีของลูกๆและหลาน ญาติพี่น้องและสังคมทั่วๆไป เป็นที่เคารพนับถือของภรรยา ลูกๆหลานๆญาติพี่น้อง และบุคคลทั่วๆไป คุณพ่อจันแสงพารา ท่านเป็นบุคคลที่มีจิตใจดี ไมตรีดี พูดจาอ่อนน้อมเยือกเย็น มีศีลธรรมในจิตใจ โอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แก่ลูกหลานญาติพี่น้อง มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มีจิตเป็นกุศล ใจบุญสุนทาน ร่วมงานด้านการสร้าง สาธารณกุศลทางศาสนาอยู่เสมอ หรือมีงานทางศาสนา งานปฏิบัติธรรม งานปริวาสกรรม ท่านก็จะใส่ชุดขาว เข้าร่วมงานอยู่เสมอ เป็นต้นแบบนำพาลูกหลาน ทำบุญสุนทานอยู่เสมอเรื่อยมา และท่านก็เป็นบุคคลที่สังคมชุมชนยอมรับและเคารพนับถือ โดยท่านได้ทำหน้าที่ เป็นพิธีกรทางศาสนา ในงานพิธีต่างๆในชุมชนหมู่บ้านด้น ทั้ง6หมู่บ้าน ตลอดระยะเวลายาวนานหลายปี จนเป็นที่ยอมรับของ คนในหมู่บ้านด้นและชุมชน เคารพนับถือตลอดเรื่อยมา และอยู่ต่อมา คุณพ่อจันทร์แสงพารา ท่านก็ได้หยุดพักลง เนื่องจากสุขภาพร่างกาย ไม่ดีนัก ร่างกายไม่ไหว และเข้าสู่วัยชรา หรือสูงอายุ และนับตั้งแต่ นั้นเป็นต้นมา เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2552 หรือประมาณ 13 ปีที่ผ่านมา คุณพ่อจันทร์แสงพารา ท่านได้ล้มป่วยลง ไม่สามารถไปไหนมาไหนได้เลย ตามวัยชราของท่านเอง ต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียง แต่ก็มีลูกๆหลานๆทุกๆคน ต่างก็คอยแวะเวียนสับเปลี่ยน มาคอยดูแลปฏิบัติเอาใจใส่ ในการใช้ชีวิตประจำวันทุกๆวัน แพทย์และอสม.ประจำหมู่บ้าน ก็คอยถามข่าวให้กำลังใจ แนะนำในการปฏิบัติมาโดยตลอด ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาระยะเป็นระยะเวลาเกือบ 13 ปี แต่ด้วยสัจธรรมแห่งชีวิต ชีวิตคนเราเมื่อมีเกิด ย่อมมีเจ็บป่วยมีแก่และดับไป ตามกาลเวลา การเกิดเจ็บป่วย เหมือนอุบัติภัยที่มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้กับทุกๆคน เมื่ออายุมากขึ้น และทุกๆสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมด จะต้องร่วงโรยไปตามกาลเวลาและอายุขัย คุณพ่อจันทร์แสงพาราก็เช่นกัน ภายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เวลาประมาณตี 3คุณพ่อจันทร์แสงพารา ท่านก็ได้จากไปด้วยอาการสงบ ไม่ทนทุกข์ทรมานอีกแล้ว ด้วยโรคชราของท่านเอง ตามคำวินิจฉัยของแพทย์ ได้สิ้นสุดลงของอายุขัย เวลาชีวิต เหลือไว้เพียงความรู้สึกความทรงจำที่ดีงาม ไว้กับลูกหลาน ญาติพี่น้องทุกๆคน รวมอายุได้ 94 ปี กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดี ที่คุณพ่อจันทร์แสงพาราได้ทำไว้ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลัง อำนวยผล ดลบันดาล ส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อจันทร์แสงพารา จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพด้วยเถิด ครับในโอกาสนี้ ก็ขอได้เชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้ให้เกียรติยืนขึ้นสงบนิ่งเพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อจันทร์แสงพาราสู่สวงสวรรค์เป็นครั้งสุดท้าย ขอได้เชิญครับ ครับขอบพระคุณนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการทอดผ้ามหาบังสกุล และผ้าไตรบังสกุลไตรรอง ก็จะได้เรียนเชิญท่านที่จะให้เกียรติ ทอดผ้ามหาบังสกุล และผ้าไตรบังสกุลไตรรองไปทอดที่บนเมรุ ก็จะได้